รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยการเคหะแห่งชาติ
สังคมมันจะดีขึ้นสังคมจะมีความมั่นคงขึ้น
อืม อืม
ทุกอย่างเริ่มที่บ้าน จากนี้ไปเราจะเน้นสร้างเช่า เพราะเราถึงเน้นเรื่องของอาชีพ การันตีรายได้
เออ
ให้กับคนมาเช่าเนี่ยหมื่นห้าถึงสองหมื่นต่อคน
ฮะ
แทบจะไม่ได้เข้ามาในโซนนี้เลยค่ะ
อืม
พอกลับมาอีกทีทุกอย่างแบบเจริญขึ้น อยากทำร้านกาแฟในพื้นที่ที่ตัวเองเกิด
เออ
ปุ๊กแทบไม่ใช่เป็นแค่เจ้าของร้านแต่ปุ๊กเหมือนครอบครัวของเขาอะค่ะ
สวัสดีครับผมจ๊อบนิธิสมุทรโคจรครับนี่คือรายการเรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของบ้านและที่อยู่อาศัยรวมไปถึงความสุขอาชีพรายได้รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายในบ้านแต่ละหลังครับ เพราะบ้านไม่ใช่แค่พื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างคูณยาวคูณสูงแต่บ้านคือคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกมิติทั้งความสุข สังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมตามแนวคิด Smart Think Smart Life by เอ็น เอช เอ ฉลาดคิดชีวิตดีเพราะเรื่องบ้านๆจะเป็นแค่เรื่องบ้านๆที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นั่นเองครับ แล้ววันนี้ครับผมมีคำถามมาถามคุณผู้ชมครับว่าคุณผู้ชมมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วหรือยังแล้วถ้ายังคุณผู้ชมอยากมีบ้านเป็นของตัวเองไหมแล้วถ้ามีบ้านเป็นของตัวเองคุณผู้ชมอยากแบบซื้อขาดเลยหรืออยากแค่เช่าก็พอแล้วมันจะดีแค่ไหนถ้าเรามีบ้านเป็นของตัวเองท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีสังคมคุณภาพในขณะเดียวกันบ้านหลังนั้นสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างธุรกิจและทำให้คนในครอบครัวมีความสุขได้แน่นอนครับหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงนั่นก็คือการเคหะแห่งชาติวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งซึ่งท่านนี้สามารถชี้นำให้ความฝันของเราเป็นจริงได้เกี่ยวกับบ้านใครที่อยากมีบ้านห้ามพลาดเด็ดขาดตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับและบุคคลสำคัญที่จะมาพูดคุยกับเราเรื่องราวของการมีบ้านท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาตินายทวีพงศ์วิชัยดิษฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับจ๊อบครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ขออนุญาตเรียกท่านผู้ว่าแล้วกัน
ครับได้ครับ
ท่านผู้ว่าครับเอาประเด็นก่อนเลยเพราะว่าเป็นประเด็นที่อยากรู้มากๆแล้ว
ครับ อ่า อืม
อยากจะมีบ้าน ยากไหมครับ
ไม่ยากครับ การเคหะแห่งชาตินะครับ เรามีภารกิจหน้าที่โดยชัดเจนเลยคือเราสร้างบ้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากมีบ้านต้องมาที่การเคหะแห่งชาติครับ
อืม
การเข้าถึงที่อยู่อาศัยในปัจจุบันนะมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ
อืม
เราสามารถมีบ้านที่ดี มีสังคมที่ดี มีสภาพแวดล้อมที่ดีที่การเคหะแห่งชาติอยากให้ลองครับ
อืม อืม ถ้าอย่างนั้นเล่าให้ผมฟังก่อนบทบาทหน้าที่และพันธกิจของการเคหะแห่งชาติคืออะไรครับ
ครับก็จริงๆแล้วการเคหะแห่งชาติเนี่ยเราก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับ มีภารกิจในการที่จะพัฒนาที่อยู่อาศัย
ครับ
ยิ่งตัวกฎหมายเราพรบการเคหะแห่งชาติเนี่ยมาตราหกบอกเราทำสองหน้าที่
อืม
หนึ่งพัฒนาที่อยู่อาศัยจัดหาที่อยู่อาศัย
ครับ
สองพัฒนาคุณภาพชีวิต
อืม
ในทุกมิติด้วยมิติสังคม
อืม
มิติเศรษฐกิจ แล้วก็มิติสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจของเรา
อืม อืม
เราก็มียุทธศาสตร์ที่ต้องดำเนินการเราตั้งวิสัยทัศน์ว่าจะเป็นองค์การสมรรถนะสูงในการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะยิ่งผู้น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเพื่อที่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
อืม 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 ครับ
เพื่อที่จะลดทั้งความเหลื่อมล้ำนะครับ ลดช่องว่างระหว่างคนรวยคนจน
อืม
แต่อย่างน้อยคือคนทุกคนมันต้องมีบ้าน การเคหะแห่งชาติเราก็มีความเชื่อครับว่า สังคมมันจะดีขึ้นสังคมจะมีความมั่นคงขึ้น
อืม อืม
ทุกอย่างเริ่มที่บ้าน
เราเผชิญกับภาวะโควิด สิบเก้า มาสองปีกว่าๆแล้วตอนนี้มันกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
อืม อืมอืมอืม ครับ
แต่ในแง่ของสภาพเศรษฐกิจในแง่ของการใช้ชีวิตความยากลำบากของคนในเชิงนโยบายล่ะครับ
อืม
ภาครัฐรัฐบาลได้ได้บอกและมอบนโยบายอะไรพิเศษให้กับการเคหะ
จริงๆแล้วเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ได้มอบเป็นนโยบายว่าจะหาทางยังไงที่จะช่วยลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับเราก็เป็นที่มาในการพัฒนาโครงการนะครับที่จะคำนึงถึงเรื่องของการเข้าถึงที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยคนตกงานสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีรายได้ก็จะหาย เมื่อก่อนเคหะเราสร้างบ้านขายหรือสร้างบ้านให้เช่าซื้อเนี่ยประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อีก
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสร้างบ้านให้เช่า เพราะว่าเนื่องจากมันก็จะมีผู้คนที่เขาไม่สามารถซื้อบ้านได้
อืม
แต่ว่าพอเช่าได้อยู่
ครับ อืม
พอมีกำลัง เราก็เปลี่ยนว่าจากนี้ไปเราจะเน้นสร้างเช่าใน สาม ปีนี้นะครับ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
กับเรื่องราวแนวคิด Smart Think Smart Life by เอ็น
ใช่
เอช เอ
อืมอืมอืม
ของการเคหะแห่งชาติหรือที่เขาบอกว่าฉลาดคิดชีวิตดีอันนี้คืออะไรครับท่านครับ
ครับ ใช่ ก็คือจากเดิมตอนนี้เราได้ทำความร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
ฮะ
ในการที่จะพัฒนาบ้านเบอร์ห้า
ฮะ
นะครับ ในการที่จะออกแบบบ้านนะครับ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ประหยัดพลังงานนะครับ
เออ
ทุกอย่างก็เพื่อลดภาระให้กับพี่น้องประชาชน
เออ
แล้วก็ดูด้วยคุณภาพด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะจุดเริ่มต้นก็คือสร้างบ้านด้วยใจ
เอ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อม
อ่า
เพราะตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องที่มีความสำคัญหมดอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้น้ำอย่างประหยัดการใช้พลังงานไฟอย่างมีคุณค่าการจัดการขยะมันก็จะนำไปสู่การลงทุนที่คุ้มค่านะครับแล้วสุดท้ายก็ต้องสร้างเพื่อทุกคน
อืม อืม
นะครับเราเอาเรื่องอารยสถาปัตย์เข้ามาครับคือเรื่อง
อืม
universal design ที่รองรับทั้งผู้พิการผู้สูงอายุมีทางลาดมีการปรับปรุงห้องน้ำที่อำนวยความสะดวกแล้วสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะต้องมีสังคมที่มีคุณภาพ
อืม อืมคุณผู้ชมครับฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอพูดคุยกับท่านผู้ว่ากันต่อครับแต่ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ก่อนครับ
สนับสนุนโดยสมุดโคจรทราเวล
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติและตอนนี้ผมยังพูดคุยกับบุคคลสำคัญท่านนี้อยู่ครับท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาตินั่นเองครับ ท่านผู้ว่าครับในปัจจุบันการเคหะแห่งชาติมีโครงการทั้งหมดกี่โครงการเอาเป็นแบบโครงการสำคัญเลยดีกว่าโครงการเด่นๆเลยที่อยากนำเสนอให้กับคนไทยทุกคนได้รับรู้มีโครงการอะไรบ้างครับ
คือจริงๆอ่ะตอนนี้ยังไม่ได้เล่าโครงการใหม่ให้จ๊อบฟังนะครับเราเรียกโครงการนี้ว่าโครงการเคหะสุขประชา
อ่า สุขประชา
อ่าอันนี้เราก็เลยมองว่า คนต้องหันมามีบ้านเช่าแล้วแต่ว่ามีบ้านเช่าอย่างเดียวมันไม่พอเพราะเราถึงเน้นเรื่องของอาชีพอาชีพในบ้านเคหะสุขประชาจะมีอยู่หกอาชีพอาชีพเกษตรแบบกสิกรรมนะครับก็คือปลูกพืชเศรษฐกิจและอีกประเภทหนึ่งก็เป็นเกษตรแบบปศุสัตว์
อืม อืม
เลี้ยงไก่ไข่
อืม
นะครับเลี้ยงปลานะครับจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจกบนะครับอาชีพที่สามก็คือพอมีอันนี้เป็นต้นทางแล้วบางทีอาจจะมีการแปรรูปนะครับอาชีพที่สี่ก็จะเป็นตลาด
อืมกบ อืม อืม ตลาด
นะครับคนที่มาเช่าบ้านเคหะมันก็จะมีพื้นที่ทำตลาดและตลาดนี้ก็เป็นตลาดคุณภาพตลาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีการคัดแยกขยะอย่างดีเป็นตลาดที่ปลอดโควิดเพื่อให้ตลาดนี้คนอยากเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมันก็จะทำให้คนที่มาเช่าบ้านเราเนี่ย
อืม อืม อืม
มีแผงตลาดเขาก็จะขายของได้อาชีพที่ห้ายกระดับขึ้นมาหน่อยเป็นมินิมอลแล้วแล้วพอมีมินิมอลอาจจะมีร้านอาหารสะดวกซื้อ
อืม
และอาชีพสุดท้ายก็คือรปภแม่บ้าน
อืม
คนสวน
อืม
ทุกโครงการมันต้องมีเพราะฉะนั้นการันตีรายได้
เออ
ให้กับคนมาเช่าเนี่ย หมื่นห้าถึงสองหมื่นต่อคน
ฮะ โอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะคุณผู้ชมนะการเคหะแห่งชาติมีโครงการดีๆอะไรอีกบ้างไหมครับ
เราก็จะพัฒนาบ้านเช่าสำหรับผู้เกษียณ
ครับ
เราเรียกว่าบ้านเคหะสุขเกษมบ้านสำหรับข้าราชการชั้นผู้น้อย
อ่า
ที่เกษียณแล้วก็ไม่ได้จัดเตรียมแผนอะไรไว้ในการที่จะหาที่อยู่อาศัยของตัวเองครับแล้วก็จะมีบ้านผู้สูงอายุอีกนะครับเป็น senior complex ที่เขาใหญ่นะครับที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับหรือว่าที่บางละมุงเพราะฉะนั้นจะเป็นสังคม
อืม อืมอืม บ้านผู้สูงอายุ ฮะ ฮะ อืม
ผู้สูงอายุที่มีแบบครบวงจร มีพื้นที่สันทนาการ มีพื้นที่สีเขียว มีคุณหมอคอยดูแล มีพยาบาลคอยดูแล
ถ้าพูดถึงโครงการของการเคหะแห่งชาติให้ประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชนบ้าง
การสร้างบ้านนะมันเป็นปัจจัยสี่นะครับ
อืม
เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ
อืม
นะครับ การมีที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก แต่ว่าในอนาคตเราจะไม่เน้นแค่เฉพาะบ้าน เพราะว่าในสถานการณ์หลังโควิดเนี่ย
อืม
ในหลังวิกฤตเศรษฐกิจสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างอาชีพ วันนี้เคหะเราก็มีโครงการของขวัญปีใหม่เนาะ เราสร้างอาชีพเช่นช่างชุมชน
ไง ครับ
ช่างประเมินทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่ในการเคหะแห่งชาติก็จะมีอาชีพ เพิ่มมากขึ้นเป็นทางเลือกครับ
อืม เอาละครับได้ฟังแบบนี้แล้วมั่นอกมั่นใจในฐานะที่เราเป็นคนไทยมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่ายังไงเราต้องมีบ้านเราต้องมีที่อยู่อาศัยได้รับการยืนยันจากท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติวันนี้ครับขอขอบคุณนายทวีพงศ์วิชัยดิษฐ์ท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับขอบพระคุณครับครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าตัวอย่างของรายได้ของชุมชนเคหะร่มเกล้าที่เกิดขึ้นในพื้นที่เขาเป็นยังไงบ้างแล้วบ้านที่มีความสุขก่อให้เกิดรายได้มันเป็นยังไง คุณผู้ชมครับขณะนี้พาคุณผู้ชมเดินทางมาสัมผัสกับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจ Coffee Today Cactus Garden ร้านร้านนี้เก๋มากๆและมีเรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยวจะพาผู้ชมบุกเข้าไปข้างในไปสัมผัสกับเรื่องราว การประกอบสัมมาอาชีพการใช้ชีวิตและความสุขที่ซ่อนตัวอยู่ที่นี่ตามผมมาครับวับเออเป็นไงน่าทานไหมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๊กค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Coffee Today Cactus Garden ค่ะ
อ่าอย่างจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่านี่คือเคหะร่มเกล้าร้านนี้ทำไมถึงชื่อ Coffee Today Cactus Garden
ก็ร้านนี้นะคะจำลองมาเป็นร้านที่มีสวนแคคตัสเลยค่ะ แล้วก็สวนไม้อวบน้ำนะคะ
อืม อืมเพราะอะไรเราชอบเหรอหรือไง
ใช่ค่ะชอบค่ะชอบ
เป็นความชอบส่วนตัว
ใช่เลยค่ะ
อ่าคุณปุ๊กเป็นคนที่นี่เลยปะ
ไป ใช่ค่ะเกิดที่นี่เลยค่ะแล้วก็โตที่นี่เรียนที่นี่ด้วยค่ะ
พูดง่ายๆว่าชีวิตเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เกิดมาเลย
ใช่ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงไหม
เยอะเลยค่ะเปลี่ยนเยอะมากๆค่ะ
เออ
ถนนก็จะเป็นสองเลนค่ะยังไม่มีความเจริญขนาดนี้ตึกบ้านช่องต่างๆก็ไม่เยอะขนาดนี้
อืมร้านที่นี่ก่อนที่จะมาเปิดร้านที่นี่เราทำอะไรมาก่อน
เป็นเซลล์เครื่องสำอางอะค่ะก็จะเป็นงานบริษัททั่วไปอะ
อ่า ซึ่งไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่ที่นี่เลยประมาณสี่ห้าปีอะค่ะเราปุ๊บแทบจะไม่ได้เข้ามาในในโซนนี้เลยอะค่ะ
อืม อืม
พอกลับมาอีกที ตกใจอะค่ะ ทุกอย่างแบบเจริญขึ้นเปลี่ยนไปแบบเยอะมากๆเลยค่ะ
เออพอเปลี่ยนไปนู่นนี่นั่นเราได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมถึงเลือกที่จะเฮ้ย มาเป็นอาชีพอิสระดีกว่า
ปุ๊กรู้สึกว่าปุ๊กอยากมาทำอะไรที่ตัวเองชอบและเป็นของตัวเอง
อืม อืม อืม
จะดีกว่าเป็นนายตัวเองยังไงก็สนุกกว่าแล้วปุ๊กชอบกาแฟค่ะชอบมากๆก็เลยเกิดไอเดียในการแบบอยากทำร้านกาแฟในพื้นที่ที่ตัวเองเกิด
เออ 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 ก็เลยกลับมาทำร้านเก๋ๆแบบนี้ในพื้นที่บ้านเกิดของตัวเองร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ใช่ค่ะ หนึ่งปีครึ่งแล้วค่ะ
ผลตอบรับดีไหม
ถือว่าดีแล้วตอนนี้ก็ยิ่งดีๆขึ้นไปไปอีกเลยอะค่ะ
ดีขึ้นไป เออเป็นร้านกาแฟที่ถือว่ามีคอนเซปต์เก๋เท่และที่สำคัญคือมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวที่นี่ก็เลยกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนในละแวกนี้เขาแวะเวียนมาเจอเจอ
ใช่ค่ะ
นัดกันพูดคุยกันความรู้สึกของความเป็นสังคมเรารู้สึกยังไงบ้าง
เรามีความสุขค่ะ
เออ
เราก็สุขด้วยเหมือนกันเพราะว่าปุ๊กเข้าร้านทุกวันเลยค่ะ
เออ เออเออ
ตอนนี้ปุ๊กแทบไม่ใช่เป็นแค่เจ้าของร้านแต่ปุ๊กเหมือนครอบครัวของเขาอะค่ะอย่างเช่นปีใหม่อะค่ะ
เออ อืมอืม
ทุกคนร้านค้าในละแวกแถวเนี้ยค่ะก็จะมาเลี้ยงฉลองปีใหม่ที่ร้านปุ๊กเพราะว่าแบบทุกคนเหมือนเพื่อนเหมือนครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเหมือนป้าข้างบ้านอะค่ะก็เหมือนป้าปุ๊กจริงๆ
เออเออ เออเออ
พี่ตรงข้ามร้านต่างๆก็เหมือนพี่พี่น้องของปุ๊กจริงๆไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือเทศกาลอะไรหรือว่าไปต่างจังหวัดอะไรกันนะคะก็จะซื้อของมาฝากให้กันตลอดค่ะ
เออ ความสุขมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เป็นสังคมรอบตัวเรา มันคือสังคมที่ดีและเป็นสังคมคุณภาพนั่นเอง สังคมคุณภาพนำมาซึ่งรายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้วันนี้ต้องถามนิดนึงว่าพอใจไหมกับรายได้ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้
พอใจเลยค่ะ
อืมอืม
ถือปุ๊กดูกราฟการเติบโตของร้านนะคะมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยอะค่ะ
อืมอืมอืม
มันไม่ได้หล่นลงเลยสักนิดนึง
อะไรคือโอกาสของเรา
ปุ๊กคิดว่าเป็นผู้คนค่ะผู้คนที่นี่และพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ผู้คนที่นี่ อืม อืมอืม
ที่ที่ปุ๊กอยู่ตรงนี้ค่ะเป็น location ที่ดีมากๆเพราะว่าอยู่ใกล้กับตลาดทุกคนคือผ่านไปมาตลอดทำให้ร้านของปุ๊กมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆ
อืม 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 ถ้าอย่างนั้นนิยามคำว่าบ้าน ในนิยามของคุณปุ๊กบ้านหลังนี้คืออะไร
บ้านของปุ๊กคือสถานที่ที่คุณกลับมาพักผ่อนได้ค่ะ
อืมอืม
สถานที่ที่คุณกลับมาแล้วรู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดคุณได้ทำสิ่งที่คุณรักแล้วก็เป็นพื้นที่ที่คุณสบายใจเสมอในเมื่อคุณกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเอาพูดคุยกันแบบนี้แล้วคุณผู้ชมครับได้รับรู้เรื่องราวของร้านร้านนี้ในระดับหนึ่งแล้วนอกจากกาแฟที่นี่มีเบเกอรี่ป่ะ
มีค่ะ
ลองชิมได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมไปหาโต๊ะเก๋ๆนั่งสบายๆอีกมุมหนึ่งของร้านแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณเอาเบเกอรี่มาให้ลองหน่อย
ได้เลยค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยสมุดโคจรทราเวล
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติ และตอนนี้เรายังอยู่กับการสร้างรายได้จากบ้าน บ้านที่ปรับเปลี่ยนเป็นร้านกาแฟเก๋ๆที่มีชื่อว่า Coffee Today Cactus Garden ซึ่งวันนี้น้องปุ๊กเจ้าของร้านคนสวยคนนี้ ก็มีเมนูเด็ดที่อยากจะแนะนำให้ผมได้ลองลิ้มชิมรสกันด้วยล่ะครับ อาหามาแล้ว นี่นี่เป็นไงหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยทีเดียว อะไรเป็นอะไรเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยคุณปุ๊ก
โอเค เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ
นี่คือ
เป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กค่ะ เป็นตัวขายดีที่สุดในร้านเลยค่ะแล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะคะ
อ่า
จะเป็นวาเลนไทน์นูเทลล่าค่ะ ซึ่งจะเป็นเมนูที่มีภายในแค่เดือนนี้เท่านั้นนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์คุณมาคุณจะเจอเมนูนี้
ใช่ค่ะ
ต่อมา
อันนี้จะเป็นครัวซองสตรอเบอรี่ครีมสดค่ะ ครัวซองปุ๊กก็ทำเองทุกเช้าเช่นกันค่ะอันนี้จะเป็นลาวาเค้กค่ะซึ่งเวลาตัดออกมาค่ะ
อ่า อืม
จะมีช็อกโกแลตเยิ้มๆไหลออกมาเหมือนลาวาเลยค่ะ
สำหรับทุกๆท่านใครที่แวะเวียนมาแถวนี้มาสัมผัสด้วยตัวเองบางคนไม่ได้อยู่แถวนี้สั่งก็ได้
ได้เลยค่ะ
สำหรับท่านที่อยู่ลอสแอนเจลิสนะครับก็สามารถสั่งมาได้โดยตรง ไปส่ง
เออไม่น่าได้ค่ะ
ไกลไปนะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณปุ๊กครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า พอจับไปความรู้สึกมันแน่น เนียนปึ๊บ นี่ มันได้อารมณ์ความแบบครีมมี่ ได้อารมณ์ความสดชื่นอ่ะ และได้มาเจอกับบลูเบอรี่ข้างบนมันมีอมเปรี้ยวนิดๆมีความหวานหน่อยๆ เมนูต่อไปขออนุญาตบุกไปที่นี่ ควักขึ้นมา นี่นูเทลล่านูเทลล่ามันก็จะมีความ เหนียวหนึบนิดนึง นี่ หวานแต่ไม่มาก มีความเข้มข้นของความเป็นนูเทลล่าหรือความเป็นช็อกโกแลตที่อยู่ด้านบนตัวเนื้อที่อยู่ด้านล่างมันจะดูนุ่มดู soft มาร้านนี้เขาบอกมาว่าคุณจะพลาดเรื่องราวของครัวซองไม่ได้เลยต้องลองครัวซอง นี่ เนื่องจากว่าการรับประทาน ต้องมีความสุภาพเราต้องค่อยๆกินเล็มๆกินจะไปกินคำใหญ่ไม่ได้เสียบุคลิก อันนี้ใช่ ใช่ มันใช่ ใช่อย่างที่เขาพูดกันเอาไว้เนื้อครัวซองอร่อยมากในขณะเดียวกันเรามาเจอเข้ากับนี่ความเป็นครีมชีสหน่อยๆให้รสชาติความเข้มข้นไม่หวาน บ่ายๆมากินกาแฟสักแก้วหนึ่ง ครัวซองสักชิ้นหนึ่งแค่นี้มันคือสวรรค์ละคุณผู้ชมและแน่นอนสุดท้ายความเป็นลาวาของเขา โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะออกมาเป็นลาวา ทะแดมดูความไหลเยิ้มของเขาเวลาจะกินไม่ต้องสวยครับขอให้มันอร่อยพอแล้ว เข้มข้นมาก ใครที่ชื่นชอบขนมหวานเบเกอรี่ในราคาประหยัดลองมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะรู้และถ้าสำหรับผมนะกาแฟร้อนสักแก้วหนึ่งกับความรู้สึกแบบนี้ผมว่ามันคือสวรรค์และความสุขที่เกิดขึ้นแล้วล่ะครับกับสิ่งที่ผมสามารถสัมผัสได้อย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับการเคหะแห่งชาติบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่หลับที่นอนที่อาศัยแต่บ้านหลังนี้สามารถสร้างรายได้สร้างความสุขและสามารถแบ่งปันความรักให้กับคนที่เข้ามาเยี่ยมเยียนบ้านหลังนี้ได้อย่างดีอีกด้วย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องบ้านๆกับการเคหะต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าความสุขรอยยิ้มและสังคมคุณภาพรอคุณผู้ชมอยู่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวของบ้านเราได้ฟังได้พูดคุยกับท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติได้เห็นตัวอย่างคุณภาพชีวิตที่ดีของคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่การเคหะแห่งชาติกันไปเป็นที่เรียบร้อยย้ำอีกทีคุณผู้ชมครับการที่เราจะมีบ้านสักหลังหนึ่งอยู่ท่ามกลางสังคมคุณภาพท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีระบบสาธารณูปโภคที่ครบครันนี่คือความฝันนอกเหนือจากนั้นสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพนำความสุขมาให้กับคนที่อยู่ในครอบครัวของเราได้เป็นอย่างดีอันนี้คือบ้านในฝันเลยทีเดียวครับแล้วกลับมาติดตามชมรายการเรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติได้ใหม่ทุกวันเสาร์ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาเวลาดีของคนอยากมีบ้านสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.